ล้วนเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บ้านเลขที่ยี่สิบสองทับห้า
เปิดให้เล่นหน่อยอยากเล่น
เอ้าสวัสดีครับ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  อ่ะ ไฟลวกผมเลยไง
เป็นสไตล์
สวัสดีครับเอ้ยโอ้ เออนี่นะ
ไหนตรงนี้ตรงนี้ไง
ร้องเพลงก่อน
เออ
กันไหนคิดถึ
เอ อ
ง
คิดถึงคิดถึง
อุ้ยเสื้อสีเดียวกันเลยกับปู
โอ้ เออ
อุ้ย ตุ๊บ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 เอา
บ้างเหรอมีใครบ้าง
มัง
ฮะโอ้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ขอบคุณยัง
ครับ
พูดด้วย ขอบคุณยังขอบคุณยัง
ครับ
เราคันเร่งมา
เอาครับเอออะไรล่ะอะไร
เอามาให้อาแกะ
นี่มันเปิดได้ด้วย
มาหลายเอามาเยอะเกิน
นี่เปิดได้ด้วยเปิดได้ด้วยโอ้ย โอ้โหเปิดได้ด้วยเปิดได้โอ้ย เห็นไหม นี่
อันนี้ไดโนเสาร์
ว่าอะไรใช่ไหมเอา
เอาครับ
ขอบคุณขอบคุณยายขอบคุณยาย
ครับผม
เร็วย่าจะได้ลงเฟซเร็ว
ห้าหนึ่งเจ็ด
เจอกันแล้วนะ
จะตกแล้วไป นั่งดีๆน้อง เออ